สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปักแรกของเดือนธันวาคมเนาะ อย่างที่ปูย้ำกันทุกคลิปนะคะ ว่าดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งปูก็อยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศี ขอโทษค่ะสำหรับชาวราศีธาตุไฟเนี่ยปูมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะค่อนข้างที่จะอยู่บ้านใช่ไหมคะทำงานอยู่บ้านหรือแบบไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในช่วงของการที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองอะค่ะนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยปูมองว่าโสดมานานนะเพราะว่าได้ไพ่ไฮโรแฟนเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบก็ใช้ชีวิตตามเขาเรียกว่าตาม ตามอัตภาพเหรอ มันก็ไม่ใช่ว่าตามอัตภาพสิเขาเรียกว่าก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ดิ้นรนในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ก็จะอยู่บ้านไปทำนู่นทำนี่ไปนะคะ สงบจิตสงบใจอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าฟื้นฟู ตกตะกอน ความคิด ฟื้นฟูพลังงานชีวิตอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ มันเป็นช่วงของการที่แบบได้เรียนรู้อะไรนะคะ แล้วก็หลายคนโสดมานานนะคะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้โสดไม่ต่ำกว่าสามปีเนาะ สาม สี่ ห้า ปีนะคะ ทำไมถึงโสด ไพ่ได้ขึ้นสเตรงเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ สำหรับชาวราศีธาตุไฟเนี่ยเหมาะมากเลย เพราะว่ามันเป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์สเต็งขึ้นมามันเป็นลักษณะของการที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นมีความพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานฐานะ ความรับผิดชอบนะคะ ความมั่นคง เป็นผู้หญิงเก่งที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือกนะ เป็นคนช่างเลือก แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า เออ จีบยาก ใครเข้ามาก็ก็ก็ต้องฝ่าฟัน ก็ต้องใช้ความพยายามอะไรมากหน่อย ใช้ความอดทนมากหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาเนี้ย มันก็เลยเป็นช่วงที่ที่คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะคะ ได้ไพ่แบบ The Sun เข้ามาเนาะ The Sun เข้ามาคุณจะรู้ได้เลยว่าชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็เป็นช่วงของช่วงช่วงชัชวาลอาจจะหลายคนก็อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ หลายคนมีมีทรัพย์สมบัติ มีความสบายอกความสบายใจ มันจะเป็นช่วงของการที่คุณรู้สึกได้เลยว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงแบบ the best ในชีวิตของคุณอะอืมนะคะ ถ้าคุณไม่ได้แบบประสบการณ์ไม่ได้มีในเรื่องของรูปธรรม หมายถึงว่ามีแบบหน้าที่การงานที่ดี มีบ้าน มีรถ มีนู่น มีนี่ มันก็จะเป็นช่วงของจิตวิญญาณของคุณเนาะ เป็นช่วงของความคิด เป็นช่วงของจิตวิญญาณของคุณที่คุณรู้สึกได้เลยว่า เออ มันเป็นช่วงของการที่เราตื่นรู้ เราเบิกบาน เราแบบ เข้าใจโลกอะค่ะนะคะ มันก็เลยมีความสุขอพอจิตคุณสงบปุ๊บ คุณดูแลตัวเองได้ดี คุณก็รู้สึกได้เลยว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนะคะ แต่คุณเชื่อไหม สวรรค์นะเขาไม่ปล่อยให้เราแบบ อยู่คนเดียวหรอก <laughs> เขาจะไม่ได้ปล่อยให้เราสุขสงบมีความสุขกับตัวเองแบบนี้หรอก เพราะว่าเขาได้ส่งใครสักคนหนึ่งมาแล้วนะคะ ได้ Knight of Swords เข้ามา คนคนนี้จะพุ่งเป้ามาที่คุณนะคะ เขาเล็งคุณนานแล้ว แล้วเขาอยากรู้จักกับคุณมาก แล้วเขาก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแบบ เข้าหาคุณ แล้วมันเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะ อืม คนคนนี้เหมือนเขาสืบมาแล้วอะว่าคุณชอบอะไร คุณทำยังไง เขาจะรู้จุดอ่อนจุดแข็ง เขาจะมีแบบเทคนิคแพรวๆมากนะคะ แล้วเขาเป็นคนใจร้อน คนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาอย่างตรงไปตรงมานะคะ เข้ามาพูด เข้ามาคุย เข้ามาแบบแชทถึงเช้าถึงเย็นถึง เข้ามาแบบเอาอกเอาใจเพื่อที่จะแบบพิชิตใจคุณให้ได้ จนทำให้คุณรู้สึกแบบตกใจนิดๆนะว่าคนคนนี้มันจะอะไรนักหนานะคะ ทำให้คุณรู้สึกแบบเออเครียดเนาะ ใน The Tower เข้ามาก็รู้สึกช็อกนิดๆ แล้วก็ได้ไพ่แบบเก้าเก้าดาบเข้ามาก็คือแบบตกใจหน่อยๆ อยู่ดีๆก็ใครก็ไม่รู้มา ลุกขนาดนี้ก็จะมีความตกใจนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูมองว่า คุณก็จะให้เวลานะคะ ให้เวลากับเขา หมายถึงว่า ใช้เวลากับเขา คุณก็จะไม่ได้แบบเออ ถามว่ามีหวั่นไหวไหม มันมีแหละ แต่คุณก็จะไม่ได้หวั่นไหวแบบเอออหอมหมกไปกับเขาขนาดนั้นนะคะ ต้องต้องอธิบายไปก่อน เพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่ของการที่เขาเป็นคนใจร้อน นะ เขาเป็นคนใจร้อนแล้วเขาจะมาเร็วเคมเร็ว เขาจะเป็นคนที่อยากได้อะไรเขาต้องได้ เพราะฉะนั้นเขาจะมีวิถีทาง มี มีเขาจะงัดทุกกลเม็ดมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณ แล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือถ้าเขาได้แล้วเขาก็จะไป พูดง่ายๆว่ามาเร็วเคมเร็วไปเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่คุณรู้ทันเขาอะอืม มันก็เลยจะทำให้แบบ คุณก็ต้องทำให้มันเกิดแบบอุปสรรคนิดหน่อยเนาะ มันก็จะยากนิดนึงนะคะ คุณก็จะแบบเออ ทำค่อยๆทำความรู้จักไป slow down ช้าลงอีกนิดนึง แล้วก็เออค่อยเป็นเพื่อนกันดีไหม ค่อยๆแบบรู้จักกันไปนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ย เข้ามาแล้วปูมีความรู้สึกว่าเขาก็มีความจริงใจพอสมควรนะ เพราะว่าคุณก็จะมีไพ่ของ The Star เข้ามานะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกสบายอกความสบายใจการที่แบบว่าเออปรับ balance อารมณ์ได้ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีการตกใจนิดหน่อย แต่พอพูดคุยกันไป พูดคุยกันมา มันก็จะแบบเออค่อยๆเปิดใจให้เขาอะค่ะ มันก็จะแบบความสัมพันธ์มันก็จะค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ชาวราศีธาตุไฟอยากรู้ใช่ไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะ ปูก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ผู้ชายคนนี้เป็นใครนะคะได้ Knight of Swords เขาเป็นใครเขามาจากไหน ทำไมแบบอยู่ดีๆก็มาพุ่งเป้า หาเราทำให้ชีวิตที่ ดีๆของเราปั่นป่วนขนาดนี้นะคะ King of Pentacles High Priestess The Star Ace of Pentacles Ten of Wands คนคนนี้ปูมองว่าน่าจะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ปูว่ารู้จัก แอบสืบแอบส่องหรืออาจจะเป็นคนรู้จักคุณมาแล้วนะเพราะว่าได้ไพ่ Ace of Pentacles เข้ามาพอมันเป็นไพ่ใบนี้ค่ะในแง่ของความสัมพันธ์นั่นหมายถึงว่าพวกคุณสองคนจะต้องรู้จักกันพอสมควรนะคะใช้เวลาร่วมกันมีการผูกพันกันมีการรู้จักกันการอาจจะได้ร่วมงานกันก็ได้เนาะแล้วยังได้ The Star เข้ามาอีกเนี่ยมันก็ยังเป็นไพ่ของการที่เรายังรู้สึกสบายอกสบายใจที่จะคุยกับคนคนนี้นะคะถามว่าเขาเป็นใครเขาได้ King of Pentacles เข้ามา คุณลองสำรวจ <laughs> ดูนะว่าคนคนนี้คือเขาจะเป็นคนที่นิ่งๆมาดนิ่งๆเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะเป็นคนเป็นคนทำงานหนักเป็นคนที่สร้างฐานะด้วยตัวเองเป็นผู้ชายที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะคะแต่ว่าเมื่อถึงยามเปย์แล้วเขาก็จะเปย์จริงนะแล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็แต่งตัวดีชอบใช้ของแพงนะคะมีรสนิยมเนาะเพราะฉะนั้นในในถามว่าคนคนนี้เป็นใคร มันได้ไพ่ High Priestess ด้วยอ่ะเขาแอบปลื้มแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าเขาตามสืบตามส่องคุณไหมหรือว่าเขาอยู่ในภาวะของการที่ว่าเขามีความลับอะไรที่ยังไม่ได้เปิดเผยกับคุณ หรือมันเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นใครนะคะคุณจะรู้ได้ด้วยเซนส์แล้วก็มันได้ไพ่สิบดาบขึ้นมาถึงสองใบมันอาจจะเป็นช่วงของการที่งานเขาเป็นคนบ้างานก็ได้นะคะเป็นคนบ้างานงานเยอะงานหนักงานยุ่ง นะคะแต่ว่าถ้าในแง่ของความสัมพันธ์เขาก็จะเป็นคนที่พยายามอย่างมากนะคะที่จะ ทลายกำแพงของคุณแล้วก็มาทำความรู้จักกับคุณนะคะ พอไพ่เกิดมาขนาดนี้เราก็ต้องอยากรู้ต่อว่า เขาจริงใจกับเราไหมนะคะ ได้ Knight of Swords เนี่ยคนคนนี้เนี่ย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคนนี้เขาจริงใจกับเราไหม <laughs> ไพ่มันก็ขึ้นจริงๆนะ ก็ขึ้นตามธาตุเขาเลยนะ ได้ The Devil เข้ามาเนาะ เขาก็คิดเรื่องเซ็กนั่นแหละค่ะนะคะ เขาก็มีความที่อยากจะได้เรา แต่ว่าทั้งแต่ที่แน่ๆก็คือมันก็อยู่บนพื้นฐานของการแอบปลื้มแอบชอบนะคะ เขาก็เขาก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเก่ง แล้วก็ เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่แบบถูกสเปคเขามากๆ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ crazy เรา แล้วก็แอบปลื้มแอบชอบเรามานานแล้วนะคะ แต่มันก็ไม่พ้นเรื่องนี้หรอกเนาะ อืม ได้ได้ Devil เข้ามาเนี่ย มันก็เออ มันก็ตรงกับกันกับอุปนิสัยของผู้ชายธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ คุณก็จะไม่โสดอีกต่อไปแล้วเนาะ แต่ทีนี้ในเมื่อเรารู้ทันเขาแล้วเนี่ยว่าเขาจะมาไหมไหน มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วอะค่ะ ว่าคุณจะแบบเออเล่นตามเกมเขาหรือเปล่า หรือเราจะแบบยื้อยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆก็จะมีความคิดมากพอสมควร เขาอาจจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจหรือทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันมีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันพูดกันตรงไปตรงมาแบบผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันเนี่ยปูก็คิดว่ามันก็จะเป็นทางออกที่ทำให้คุณสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย ปูมองว่าตัวคุณเองอ่ะก็จะไปโฟกัสเรื่องงานด้วยแหละเนาะเพราะว่างานของคุณเนี่ยค่อนข้างเด่นมากนะคะได้ทั้งหกไม้เท้ากับแปดไม้เท้าเข้ามาเนี่ยพอมันเป็นเรื่องงานก็คืองานของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะอยู่ในช่วงของการที่แบบ work hard มากนะคะได้สิบ ได้สิบไม้เท้าเข้ามากับ justice เข้ามาก็เป็นช่วงของการที่แบบบ้างาน มีสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสนะคะอืมเพราะฉะนั้นถ้าคนนี้เข้ามาปูมองว่าเขาก็เป็นเขาก็เรียกว่าเออก็ก็ก็เป็นเขาเรียกกิ้วกาวทำให้เราแบบชุ่มฉ่ำทำให้เราแบบเออมีมีกำลังใจมี เขาเรียกว่าช่วยพักยกในเรื่องของความเครียดเรื่องงานนะคะก็คุยกันไปสนุกสนุกอย่างนี้ได้นะคะ มีเกณฑ์การท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะปูมองว่านะอืมอาจจะมีการเข้ามาแล้วมีการชวนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือมีการที่แบบออกเดินทางไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่ Oracle เข้ามาบอกว่า Wedding อือหือ Finances and Career Calling your soulmate นะคะไพ่บอกว่าอ่ะตั้งจิตอธิษฐาน ไอโทพ่อแม่รัศมีอยู่ได้เลยนะคะอืมเพราะว่า สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณไปอธิษฐานมาเนี่ยเขากำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ Finances and Career เป็นช่วงของการที่บ้างานจริงๆนะคะ คุณก็จะคิดในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงของการกอบโกยอะ่ะได้ The Sun เข้ามาเนี่ยทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนี้กำลังสะพัดเลยนะอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าโชติช่วงชัชวาลเป็นช่วงแบบ the best of your life เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบช่วงช่วงช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะคะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบเออไปโฟกัสเรื่องนั้นไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ แต่เต้นๆได้ wedding เข้ามานะพอพอมันได้ wedding เข้ามามันก็เป็นลักษณะของการที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันสามารถที่จะพัฒนาไปจนถึงแบบขั้นตอนการแต่งงานได้เลยนะคะ ก็จะมีความจริงจัง มีความจริงใจอยู่ในนั้นที่ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเออความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะพัฒนาไปได้แบบยาวๆนะคะ ไม่ใช่มาแบบเฮ้ยเข้ามาหวังเคมเราแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันก็จะมีความจริงใจแล้วก็มีความพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กันไปในนั้นนะคะ ถ้าเปิดไพ่มาปูมองว่าน่าจะเป็นคนเก่าๆนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆเราอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการที่เปิดใจหรือรู้สึกอะไรขนาดนั้นเนาะมันน่าจะเป็นคนเก่าๆที่เรารู้จักกันดีแล้วเราก็รู้สึกเออไว้ใจที่จะให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ นะคะ ก็สำหรับชาวราศีธาตุไฟก็ จัดว่าเป็น สิบห้า วันแรกที่ดีนะคะ ที่ได้เจอกับใครสักคนเนาะเข้ามาในช่วงเวลาที่เราแบบเหนื่อยๆเหงาเหงาไม่เหงาหรอกเขาเรียกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยล้าจากการทำงาน ก็มีใครสักคนเข้ามาเอาอกเอาใจพาเราไปกินข้าวพาเราไปเที่ยวไปดูหนังอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเออมีมีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งนะคะ ก็สำหรับชาวราศีธาตุไฟก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ